สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Geek Channel นะครับแล้วเราก็มาอยู่กับคุณ
อยู่กับผมนะฮะ ไว้นะฮะผม เอ็มนึงผม โอเคอ่ะต่อไป
จัดไป แล้วเดี๋ยว
คอมผมมัน
ตัดไม้ก่อนดีรออะไรวะ
โอเคตัดไม้ครับ โอเคผมทำตัวครับนะ
โอเคเลย
วางตัวครับไว้ตรงนี้ก่อน
อย่าบอกแกตัดไม้เตรียมไว้แล้ว
แหลกๆออกตอนนี้ FPS ผมอยู่ที่30เองโอ้ แล้วก็ลงที่25อะไรวะ แหลกแล้วตอนนี้
ของพี่อยู่ที่27
ผม28 30แล้วก็ลดมา10 17อย่างเงี้ย
บอมไป แหลกก็ช่างหัวมัน
โอเคครับ
ง่ายๆคนเราอ่ะ
ทำนี้เดี๋ยวผมลงไปขุดหินกันนะ
เดี๋ยวขุดไม้แล้วก็หาที่สร้างบ้านก่อน
วิชาหาหิน8ก้อนไงแล้วก็ เตาเผา1 2 3 4
ใกล้มืดยังวะ
5 6 7 8โอเคคุยกัน8ก้อนพอ สวีวัว โอเคทำนี้แล้วก็ละกัน
เดี๋ยวพี่ครับของให้เอง
นี่ แล้วก็ ทำดาบแป๊บ
น้องทำดาบนะเดี๋ยวพี่ทำที่ขุดอื่นๆให้
โอเคเอาดาบมาผมเลยผมหาอาหาร เอ้ยผมว่ารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวมันจะมืด
ขนของด้วย
เสียงอะไร เตรียมของให้พร้อม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด
โอเค แป๊บนึงผมปรับกราฟิกเป็นอย่างงี้เนี่ยต่ำสุดเลยเนี่ย นะ FPS เลยดีกว่า
เราจะโหดร้ายน้องเราจะเล่นแบบ hardcore
โอเคปะ นี่คือวัวนี่คือวัว ก็ในการครั้งนี้นะฮะ
น้องพี่ปรับเป็นเล่นแบบ hardcore เลยนะ
การอัดแบบครั้งนี้นะฮะเราจะ ลงพร้อมกันใช่ไหมฮะ
ใช่
เฮ้ยเราวาเกือบตก
นี่พี่อัดแบบไอ้นั่นนะพี่เล่นแบบ hardcore นะย้ำ hardcore
งั้นผมปรับตัวดีกว่า easy normal hard โอเค hardcore โอเคแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยนะฮะผมมาอาหาร
พี่ขุดไม้
โอเค
ตอนนี้เซิร์ฟเรายุบไปแล้วน้องเอ้ย
อ้าวทำไมพี่
พี่ทำอยู่คนเดียวเบื่อ
อ้าว
เบื่อ
ไม่เรียกผมเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนับหนึ่งกันใหม่รอพวกเพื่อนๆเก่าพี่มาก่อน
ผมยุ่งไง
พวกเพื่อนๆเก่าพี่
ต้องขออภัยนะฮะหมาเห่านะฮะ
มันจะกลับมาแล้ว หมาเห่า
หมาเห่าไม่ใช่ละหมา ดิ
หมาเห่าห้องห้องไง
อาหารคนละ3ชิ้นนะ เอ้ยเจอไก่
พี่เอาสองพอพี่เสียสละให้น้อง น้องก็เสียสละให้พี่กับอันนึงใช่ไหมพี่ก็เป็นสามเท่ากัน
เอ้ยไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ไหมเนี่ย โอเค พี่มาเอาอาหารเลย มันจะมืดแล้วเนี่ย ใช่ปะวะ
เดี๋ยว ย้ายบ้านย้ายบ้าน
โอเคพี่นำไปเลย go go go
แป๊บแป๊บ
หายเอานู่นไง ถ้าเกิดจะถามว่าทำไมไม่เล่น 1.8 เพราะว่า อะไรดี
พี่รู้แล้วไปไหนดี
เพราะว่าเขาเงียบไปแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ ถามว่าทำไมไม่เล่น 1.8 ใช่ไหม
ใช่
พี่ไม่ชอบ พี่อยากได้มา
ก็เราไม่ได้เล่นแบบเปิดเซิร์ฟนะฮะเราเล่นแบบแลนกันนะฮะ
อันนี้
พี่รอกันดิผมฆ่าวัวกันดิพี่ โอ้มาเห่าแล้ว
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงที่มีวัวเยอะเนี่ย มาเห่ามาเห่า
หมาเห่าห้องห้อง
ขอไฟเสียงมาเห่านะ ดาบแตก พี่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ที่ใกล้ๆทะเลทรายที่มันเป็นน้ำเยอะๆอ่ะ
นี่ไงนี่ไง เนี่ยผมอยู่เนี่ยยืนอยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ย
หน้าหลังผมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วให้พี่วิ่งกลับไปทำไมวะ
ยืนอยู่เนี่ย รอโอ้มาเห่า
อยู่ตรงไหนอ่ะพี่ไม่เห็นนะ
นี่ไงเนี่ย
พี่ไม่เห็นเลยเนี่ย
ผมก็ไม่เห็นว่ะเฮ้ยใครอ่ะ โอ้หมาอย่าเห่าดิ ฉันไม่ชอบ
เนี่ยข้างบนนู้นเลยหนู
ไหนอ่ะ
บนเขาเลยน้อง
พี่อยู่ไหนเนี่ย อ้าว
เอ้า
นี่ไงเจอชื่อแล้ว นี่ไงบนเขาเลยไหมพี่
นู่นเขานู้นเลยนู่นนู่น
ไหนนำไปเลย
นู่นนู่น
เสียงเสียงเสียง
บนเขานู่นเลยนู่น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 เราเป็นคนเถื่อน
คนเถื่อน
เราเป็นซาไกอยู่บนเขา
ข้าวผมยังไม่ได้กินเลย
เนี่ยพี่อีกจานเนี่ยพี่รออยู่เนี่ย เฮ้ย ใครมีคนแกะบ้างเนี่ย
โน
ตาม
นี่เวลาอยู่บนนี้ครับผม โดดไปเลยดีไหมเนี่ย นี่ไงพี่ตรงนี้นะพี่ เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวอยู่ข้างบนเหรอ จะอยู่ข้างบนเหรอ
เล่นอะไรกันวะ
นี่ผมอ ยู่นี่ดีกว่าพี่ ผมอะ
อ้าวพอพี่ขึ้นมาอ้าวน้องลงพอพี่ลงน้องขึ้น
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ แยกกันเลยแยกกันเลย แยกปักทองรักนาย
ไม่อยากแยกกันอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ด้วยกันดิ
โอเคโอเค เก็บป๊อปปี้
เนี่ยบนนี้เลยเนี่ยบนนี้เลยเนี่ย
ไม่ใช่เก็บรส
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ใจเย็นมันมืดแล้ว ให้ขึ้นเขาไปเหรอ
เนี่ยไอ้ที่น้องบอกที่แรกอ่ะเนี่ย
แป๊บขอปลูก ขอไอ้ไผ่ก่อน เจอเขียวอ่ะ เจอเขียวมองหน้า เขียวทนได้นี่ไงตรงนี้แหละที่ผมต้องการ ระวังเขียวจะมานะ
กลัวอะไรแค่น้องเขียว
พี่ไม่กลัวผมกลัว
เราเป็นคนกันเอง มีอะไรก็คุยกันได้
เฮ้ยผมมานะผมไปเอาข้าวก่อน
ครับ
ปกป้องผมแหละ
ไม่ พี่ว่าอยู่ในนี้คงปลอดภัยนะ
โอเคกลับมาละหมาเห่าเหมือนเดิม
ไบซอมบี้เห็นเราแล้ว12 นาฬิกาไบ6 นาฬิกา
และในที่สุดหมาก็ยังเห่าเหมือนเดิม
ไบเอาเตาเผามาเร็ว
หมาเห่าหมาเห่าฮิว หมาเห่า โอ้ยหยุดครับ ต้องใส่ EP แรกผมนี่ต้องอย่างนี้เนี่ย
ไบ ซอมบี้ที่12 นาฬิกา
เอ้ยนั่นไงได้ยินสองได้ยินเสียงได้ยินเสียง
หน้าบ้านเราไบ
แป๊บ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 
หน้าบ้านพี่เลยเนี่ย
เอ้ยหมา
ช่วยด้วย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 
หมา
ช่วยด้วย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 
หมาข้ามบ้านแม่งเลย
ช่วยด้วยเร็ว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  เร็ว
What the fuck เลย หยุดได้ไหมครับหมาครับ
พูดกับมันดีๆ
เดี๋ยวฟัดดูได้แม่งเลย สงสัย EP แรกผม ขอไปนะฮะ EP แรก
ไปไหน
EP แรกหาเห่า แต่ก็อัดต่อไป
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนเนี่ย
เนี่ยเราได้ความสว่างมาแล้ว
เจริญ ในที่สุด พี่
ครับ
ในที่สุด พี่สังเกตว่าเสียงอะไรหายไปไหม
สุด หมา
เพราะว่าบ้านผมมีหมาอยู่ ข้างบ้านผมก็มีหมาอยู่ มันเห่ากันทั้งวัน โอเค
มันมีหมาเห่า
เห่าเห่าเห่า
หมาเห่า หมาเห่า
หมามันเห่าแบบเห่าเห่าเห่า
หงหง
เอ้ย
ไฟหมด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเจ้าผมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ผมทำเองผมทำเอง โอเคได้ละ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับผม
อยู่กับน้องอะไรน่ากลัว
มา โอ เคใช้หน่อยผมเอาไปปักไฟ ฮ่า
ไม้หมด
แป๊บตัดให้
ได้แล้ว
ไอ้บอกว่าต้องตัดเพิ่ม ผมเจอสเกล
หมดแล้ว
ขอกระดูกหน่อยขอกระดูกหน่อยครับ โอเค ผมขอกินข้าวนะเอ้ยเข้าบ้านกันดีกว่าจะได้กิน ออกมาทำไม ออกมาปักไปแค่นี้ เอ้ยผมว่าใช้ไม้ดีกว่าไหมพี่ต่องั้นอะ
เดี๋ยวชั่วคราวเอาชั่วคราว
เพื่อเข้าอ่ะ
ขณะนี้เวลา ตี 3
ปิดประตูตีแมว
ไอ้สเกลบ้า ช่วยพี่ด้วยน้องสเกลหน้าบ้าน
มาผมมีดาบอันที่อันตราย
ไป
เฮ้ย
น้องอยู่ไหนวะคราวนี้
เฮ้ยพี่ตายแล้ว ผมเขียนพิกัดไปให้ โอ้ห่างเดียวครับคุณผู้ชม
กรรม ไม่เป็นไรพี่จำทางได้
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในคุก ในที่สุดผมก็ได้กินข้าวแล้วครับ
พี่เนี่ยไม่ได้กินเนี่ย
What the fuck มาทำเพื่อ สเกล ระหว่างนี้เราจะฟังเสียงหมาน้องไปนะคะ
เออแล้ว ตอนนี้ พี่ไม่รู้พี่อยู่ส่วนไหนของโลก บายบายบายดูอะไรเร็ว บายดูอะไรเร็ว
อืม อืม
ดูอะไรในเกมเร็ว
อืม
แสงสว่าง
อืม
โอ้โห สกิลดักหน้าซอมบี้ตามหลังโอ้โห
วิ่งวิ่ง รันรันรัน
นี่ไงใกล้ถึงบ้านแล้วเนี่ย บอกแล้วพี่ความจำดี ไม่ได้ซอมบี้ข้างล่างหนึ่งตัวข้างหลังพี่สามตัว
กินข้าวคำแรกก็ทำให้ท้องอิ่มแล้ว
เก็บของก่อน จะไฟเหรอจะไฟเหรอจะไฟเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม มาหาพ่อ ผมไปกินเนื้อซอมบี้อีกเจริญ
ไบ
วอต
หาคนแกะหน่อยดิ
อืม แป๊บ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  แม่ขอกินข้าวแป๊บนึง
ทำไมแถวที่เราอยู่มันอุดมสมบูรณ์จัง หน้าข้างบ้านเราก็มีน้ำหน้าบ้านเราก็มีต้นไม้ หลังบ้านเราก็มีน้ำกับต้นอ้อย
อืม อร่อยไป
หนึ่งสองไม่ต้อง หนึ่งสอง
อืมโอเค
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หนึ่งสอง
อืม เนี่ย ต้นไผ่ผมเอาปลูกไว้เอง
เรียบร้อย
อุ้ยข้างในมีวัวข้างในมีแกะพี่อู้
จัดการเนาะ
มันใช่เปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวหมู เนื้อหมูเก็บไว้ก่อนเนื้อหมูอะเนื้อหมูไม่อร่อยพอ ช้างไม่ดาวน์โหลด
เนี่ยหน้าบ้านเราเนี่ยมีแกะทั้ง3ตัวเนี่ยไปไหนไกลวะ
ค่าแล้วพี่ผมจะมาสำรวจ รอบบ้านเรา โอเค โห
เนี่ยได้เตียงนึงแล้วเนี่ย
ผมอยากอยู่ดินแดนที่มีแต่หินว่ะ เนี่ยเจอโคละ
เนี่ยได้เตียงกับหัวนอนแล้วเนี่ย
โอเค
มีเนื้อไหม
อะไรนะ
มีอาหารไหม
ในกล่องเอ้ยในเตาเผาอ่ะ อืมอร่อย เลวิน พี่
อะไรนะ
เลวินเหมืองอ่ะ เนี่ยที่มันเป็นหน้าผา
ครับ
เคยผมจำทางได้ เลวินเลวิน มันมาอีกแล้ว นี่ตัวนี้อ่ะ พี่
ครับ
ผมก็ปั้นไม่ถูก
อยู่ตรงไหน
มั้ง
ขึ้นบนมาเลย ตอนนี้เราก็มาขยายบ้านกัน
โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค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  โอเคนะครับ What the fuck What the fuck แต่เอ๋ ไปเลยวินกันเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ว่าขยายบ้านก่อนดีไหม
โอเค ผมกินข้าวแป๊บ
เนี่ยบ้านเรามีชั้นใต้ดินด้วยปลอดภัยที่สุด เนี่ยชั้นใต้ดินบอกแล้วชั้นใต้ดินเนี่ยปลอดภัย ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยน้องพี่เจอกระบือ
อะไรนะ
พี่เจอกระบือ โค
อุ้ยโทษทีโอ โอเค โอ้ยผมขอบุกเลวินก่อนก็แล้วกันมั้งนะ
ตามสบาย
ผมขอไปหา ไม่หาหาดีกว่าบุกเลยดีกว่าผมอะ โอเคผมขอจบคลิปเท่านี้นะคะพบกันใหม่part หน้านะฮะ
เอาไปแล้วเหรอ
กู้ เอ้ยผมจบ part นี้ละ
ฮะ
ผมจบแล้ว
ของพี่ไม่จบเดี๋ยวจบ
โอเคอัดต่อเลยไหม
เนี่ยพี่ต่ออยู่เนี่ย
นึงนะผมขอนี่ก่อนเช็คไฟล์ก่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องสอนคลิกขึ้นไปอ่ะ
มีแท็กซี่นี่เป็นจังหวัดมา
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวมันเอาเบอร์ไว้กันค่ะใช่ร้าน
ขออภัยในเสียงแม่ผมด้วยนะครับ
พี่
เอาเบอร์ไว้กันค่ะเพราะว่า แล่ว่าขึ้นถือโคกได้ไหมแต่มันอยู่หกแคท
เพิ่ม
ครับ
นี่อีหยิบอีซ้ำแม่แอะมาหรือมันขึ้นไปต่อ
ผมพวกเราอัดแค่ 22 นาที
ขึ้นจะแบบซ้ำอยู่ในแอะโกนแบบหมอของมัน
เอาตอนนั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มันไปอยู่ เบอร์อะไรแล้วอีก